สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคนสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแฮงคือเก่า ลมแฮงอากาศเย็นเนาะ หนาว หนาวมาเป็นสิ 2 อาทิตย์แล้ว เสียงลมบึ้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 ม ไปไสมอน ขี่เป็นแล้วบ่ซุมื้อเนี่ย พรชัยไปไสซะ โอ้ย จูงไปโลด
จูงมันหอดห่มแต่เฮิงแล้ว
บ่ได้ปลดเลข บ่ได้ปลดเลข
เจ้าคือบ่จูงแต่เฮิง
ท่านผู้ชม พากันเฮ็ดหยังนี่ เอาผู้ใดมาอีกแล้วนี่เหรอ บ่ ผู้ใดมาอีกแล้ว
สบายดีป้าลุง
มันหล่นบ่ทำ ลมแฮงแล้วมันหล่น เก็บไว้ เสาวรส
โอ้ย ช่วยๆ กันเรียบร้อย
ผู้ใดอะนะเหรอ
แม่ แม่ฝากกินนะ
น้องบิว น้องเบล มาเล่น
มาเล่นบ่ ยายบุญกินกับข้าว กินข้าวกับหยังยายบุญ ฮะ
สบายดีแล้วอะ
เอากับข้าวไปให้ยายบุญแน่นี่
เออ อยากปาดกับปาด
หมู พรชัยไปไสซิมอน ฮะ บ่ได้พากันไปหาขุดติมื้อนี้ แต่เก่าคือวันเสาร์อาทิตย์ละไปหาขุดกบ
ใส่ตู้ไว้โลดแล้ว บ่อิ่ม
ลมก็จักสิไปไสพี่น้อง เนี่ย
โอ้ย พากันได้หนูใหญ่แหละ ยามสิพากันไปหาไล่หนู ไปหาเอาหนู ช่องหนู บ่ไปเอามาอ้างหัวหน้าอีชามพวกหนูใหญ่นะ
หนู
คนไปตีเอา มันอยู่อันท่อ คนไปตีเอา
ท่อไส
เจ้า ท่อให้หน้าเขา ข้างหน้าเขา
ปลา
ตรงซ้ำไป
ตัวเดียวนะ
ได้หลายโตแล้วกิน หนูน้อยห้าโต ปันกันผู้ละสองโตเรื่อย
ๆ หนู ไปเอาอีแซลมอน ให้หน้าไผ
หน้าเขาอยู่
ไปมื้อเช้านี้
เขาไปยามกลับ ไปแล้วไปเห็นหนูใหญ่เขาตีเอาแหย่เอา
พากันไปใส่กับหนูมื้อเช้าได้จักโต
หนูห้าโต
หนูน้อยห้าโต หนูใหญ่ตัวหนึ่ง
ได้หกโต เขามักหากินแนวนี้พี่น้อง ยิงนก ยิงหนู ยิงกะปอม ขุดแหย่ไปจั่งซั้น ข้อยบ่กินนำดอก ตัวใหญ่ปานใดข้อยก็บ่กินหนูนี่
ของแซ่บเนาะ เก็บมา ไปแกงหมดเพน อีหยังอีลอย
จักนี่สบาย
สบายดี สบายดีบ่เจ๊บ่
ลมแฮงอากาศหนาวอีกแล้ว
กินบ่ส้มอ่ะ อะไร
โอ้ ส้มเป็น
รับหูรับตา
มันธรรมดาเด้อ
เขาไปใส่เบิดคือเมียดซิลีอยู่ ยายรวยบ่ได้ออกมาบ่
ตะวันกับบ่าวแก๊ปก็ไปที่ทำพระ
แดดแต่ว่าลมหนาวพี่น้อง อากาศเย็น ลมแฮงแฮงทำ บ่เฮ็ดว่าวปล่อย ปล่อยว่าว มื้อนี้เด็กๆว่างวันเสาร์พี่น้องจ๋า เดี๋ยวช่วงบ่ายสิพาไปงมปลาอยู่ สวน ผักกำลังเขียว ผักกำลังใหญ่ โอ้ย ลม โพดโพลมแฮง ผักกาดนะเขาเจ้าอันเก็บกินแล้วเด้พี่น้อง มันใหญ่แล้ว พอดีกินส่ำนี่ นี่ เบิ่งแน่ลม โพดโพว่าลม ลมแรง ไข่เมื่อวานนี่นับเบิ่งดูจักหน่วย บ่ได้นับบ่ ประมาณ 40 กว่าหน่วยนี่แหละ ประมาณนั้น ตั้งแต่ย้ายมานี่ก็ได้หลายอยู่ ช่วงหนาวๆ ว่างหั้นได้แค่ 30 กว่าเนาะ อันนี้สิได้อยู่ 40 กว่า ลมแรง ไก่ พอช่วงสายๆ ก็เตรียมไข่ แต่ว่ายามกลางคืนมันบ่ได้ไข่เด้ ตื่นเช้ามานี่สิบ่มีไข่เนาะ แต่พอช่วงสายๆ มันก็เริ่มไข่ไปหาค่ำ เริ่มเข้าฮังแล้ว นี่ฮะก็ได้ห้าฟอง ไป นี่ คันมันแดดก็น้ำก็สิไหลแฮง แต่มื้อใดบ่แดดมันก็บ่ค่อยไหลแฮงเด้ แต่ว่าน้ำมันใกล้สิเต็มแล้ว ลมแฮง หมากกระเจี๊ยบ พุ้นไปขุดต้นทางหลังพุ้น จะมีหัวนี่ มีหัวอยู่บ่ ขุดมันต้น หมากถั่วยายรวยอะ มันล้มหลายมันกูด กำลังเป็นหมาก เห็นหัวมันอยู่ แต่ว่ามันขุดง่าย มันต้น มันแตกเขิบ คือหัวน้อยแท้ โอ้ย โอ้ ต้นใหญ่ๆ มันจังหัวใหญ่ ขุดมันต้น
เสียมนั่นไง
หัวใหญ่บ่ หัวใหญ่บ่ นี่ ยาว เอาไปนึ่งเนาะ มันต้น
ยังบ่สุดเลยจ้ะ
นะ อันมีสองหัวบ่ นี่ก็แม่นบ่
มันสามนี่
มันต้น
สามนี่
งัดขึ้น หัวมัน โอ้ย มันยังมีหัวต่อไปอีกนะ เอาเบิ่งดูฮะ นี่มัน ท่านผู้ชม มันยังมีหัวต่อไปซับมันน่ะ เห็นบ่ที่มันอันแตกเขิบมาฮอดพี้น่ะ มันหัวลงลุ่มนั่น สับหมุนเบิด โคโลเคเล นี่ หัวนี่ใหญ่นะจ๊ะ นี่ สองหัว เอาไปหมกหรือว่าไปนึ่ง สับหมุนเบิดกว่าสิได้ ขุดมันต้น รอบๆ สระ เอาบ่ได้ดิ คนใส่ ดึงขึ้นมา ปาด หัวใหญ่ได้ทำ หัวนี่ เบิ่งแน่
ปาดที่โต
เออ แต่มันสั่น เอาไปนึ่ง อันนี้คือมันต้นนะจ๊ะ นี่ไงอีกหัวหนึ่ง
อ้าว ค้อน นี่ค้อน
นี่หัวมัน ท่านผู้ชม อันนี้มันต้น มัน 5 นาที เออ หัวหนึ่งมาทางตะกร้าแล้วเห็นอยู่แต่เขิง นี่มันต้น ปาด ยายา ลมแฮงแฮง หัวขาด หมุ่นเบิดหัวมัน เบิ่งหาทำ หัวมัน เอาไปเชื่อม มันต้น อุ้ย พอแล้ว บ่ต้องขุดหลายส่ำนี้แหละ เออ ยกเอา มัน ไป ออกเมือนะ พอแล้ว อย่าเอาหลายหลาย เอาไว้ขุดมื้อหน้า พี่ ลม อันนี้จะเป็นมันต้น อันนี้จะเป็นหมากกระเจี๊ยบ บ่ทันได้เก็บ บ่ทันได้แก่ เต็มอยู่ หัวมันใหญ่ สิเอาไปเฮ็ดอะไรกินทำ
เปลี่ยนกัน เจ้ามีดเขาเจ้าก็
บ่
เอาไปหมก
เอาไปหมกไฟ ผิงไฟยามหนาวๆ นี่ก็หมกมันไปพร้อมเนาะ หรือว่าเอาไปเชื่อมไปนึ่งก็ได้พี่น้อง มันต้น เข้ากับบรรยากาศหนาวๆ อันนี้ขุดน้อยเดียว บ่ได้ขุดหลายเนาะ คันแม่นขุดเบิดหั่นก็ได้หลายอยู่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
เฮาเป็นฤดูร้อน
เป็นฤดูหนาว
ไม่ใช่เป็นฤดูฝน เป็นเมฆขลา